สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครู ประทวนจันนีอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพื่อ การเรียนนะครับใช้ประกอบการเรียน นะครับในรายวิชาสังคมศึกษานะครับสสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง วันนี้นะครับเราจะมา ดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ สถาบันการเงินครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปวิดีโอเลยครับผมไปเลย สถาบันการเงิน ความหมายและความสำคัญของสถาบันการเงิน ประเภทของสถาบันการเงินและธนาคารกลาง เรื่องที่หนึ่งนะครับความหมายและความสำคัญของสถาบันการเงิน ความหมายของสถาบันการเงิน นะครับก็คือ สถาบันที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการดำเนินธุรกรรมทางการเงิน เป็นผู้รับฝาก หรือระดมเงินออมและการใช้สินเชื่อต่างๆ ลักษณะสำคัญของสถาบันการเงิน หนึ่ง เป็นตัวกลางหมายความว่าเป็นสถาบันที่อยู่ระหว่างผู้ออม และผู้ที่ต้องการสินเชื่อกู้ยืม สอง เป็นผู้รับความเสี่ยงแทนหมายถึง เป็นสถาบันที่รับความเสี่ยงแทนผู้ออมและผู้กู้ยืมเงิน สาม สร้างสภาพคล่องทางการเงิน หรือทำหน้าที่ช่วยสร้างสภาพคล่องให้กับตราสารทางการเงิน โดยค้ำประกันการออกเช็คตั๋วสัญญาใช้เงินและอื่นๆให้กับหน่วยงานบริษัท ห้างร้านต่างๆทำให้ตราสารดังกล่าวได้รับการยอมรับและมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ประเภทของสถาบันการเงิน หนึ่ง แบ่งตามลักษณะของกิจการ แบ่งเป็นสองประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง สถาบันการเงินประเภทธนาคาร เป็นสถาบันการเงินที่ทำหน้าที่รับฝากเงินออมจากประชาชน แล้วนำเงินออมฝากนั้นมาปล่อยกู้ ได้แก่ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ เป็นต้น หนึ่งจุดสอง สถาบันการเงินประเภทที่ไม่ใช่ธนาคาร คือสถาบันการเงิน ในลักษณะอื่นๆ เช่น บริษัทเงินทุน บริษัทประกันชีวิต สหกรณ์ออมทรัพย์ โรงรับจำนำ บริษัทแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เป็นต้น สอง แบ่งตามหน้าที่ในการดำเนินการ สองจุดหนึ่ง สถาบันการเงินทั่วไป เป็นสถาบันการเงินที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมต่างๆ ทางการเงิน เช่น ธนาคารพาณิชย์ บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ จัดการกองทุนรวม เป็นต้น สองจุดสอง สถาบันการเงินเฉพาะอย่าง เป็นสถาบันที่ทำหน้าที่เฉพาะทางการเงินเช่น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ที่เน้นปล่อยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเป็นต้น สาม สถาบันการเงินที่แบ่งตามอายุของหลักทรัพย์ สามจุดหนึ่ง สถาบันการเงินในตลาดเงิน เป็นสถาบันการเงินที่ออกหลักทรัพย์และซื้อขายหลักทรัพย์ที่มีอายุครบกำหนดไถ่ถอนไม่เกินหนึ่งปี ได้แก่ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สามจุดสอง สถาบันการเงินในตลาดทุน เป็นสถาบันที่ออกหลักทรัพย์ และการซื้อขายหลักทรัพย์ที่มีอายุครบไถ่ถอนมากกว่าหนึ่งปี โดยใช้เครื่องมือทางการเงินต่างๆ เช่น พันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้ ตั๋วสัญญาใช้เงิน เป็นหลักประกัน เป็นต้น สถาบันการเงินประเภทที่สี่ แบ่งตามหน้าที่และลักษณะการดำเนินกิจกรรมหลัก ตามกรอบของกฎหมาย สี่จุดหนึ่ง สถาบันการเงินเกี่ยวกับการรับฝากเงิน ทำหน้าที่หลักในการระดมทุนส่วนใหญ่ โดยวิธีการรับฝากในรูปแบบต่างๆจากประชาชน เช่น เงินฝากเผื่อเรียก เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากที่ได้จะนำไปลงทุนหรือให้กู้ยืมภายใต้กรอบกฎหมายที่กำหนด สี่จุดสอง สถาบันการเงินที่มีสัญญาผูกพันกับแหล่งเงินทุน เป็นสถาบันที่สร้างเครื่องมือทางเครดิตที่เป็นสัญญาผูกพันกับผู้ฝาก เช่น บริษัทประกันชีวิต กองทุนประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เป็นต้น เงินทุนที่ระดมได้จะนำไปปล่อยกู้ และนำไปลงทุนในโครงการต่างๆในระยะยาว เป็นต้น สี่จุดสาม สถาบันการเงินที่ออกเครื่องมือทางการเงินเพื่อระดมทุน เป็นสถาบันที่ใช้วิธีระดมทุน โดยออกเครื่องมือต่างๆ เช่น ตั๋วสัญญาใช้เงิน หุ้นกู้ เพื่อให้ประชาชนจัดซื้อไว้เพื่อในการออกให้ดอกเบี้ยสูง สถาบันประเภทนี้เช่น บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทเงินทุน บริษัทเครดิตฟองซิเอร์ เป็นต้น สี่จุดสี่ สถาบันการเงินที่มีหน้าที่หลักในการให้สินเชื่อ เป็นสถาบันการเงินที่เน้นการปล่อยสินเชื่อ หรือปล่อยกู้เป็นหลัก การระดมทุนส่วนใหญ่มาจากการลงทุนของผู้ประกอบการ หรือจากการขายหุ้น และเงินกู้ภายในประเทศและภายนอกประเทศ สถาบันประเภทนี้เช่น โรงรับจำนำ บริษัทเงินทุน ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อยแห่งประเทศไทย เป็นต้น เรื่องต่อไปนะครับก็คือสถาบันการเงินที่สำคัญที่มีอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ อย่างเช่น ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย บริษัทเงินทุน บริษัทเครดิตฟองซิเอร์ บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม บริษัทประกันชีวิต สหกรณ์ออมทรัพย์ โรงรับจำนำ กองทุนประกันสังคม เป็นต้น ต่อไปนะครับเรามาดูสถาบันการเงินในประเทศไทยนะครับว่ามีหน่วยงานไหนนะครับที่เข้ามากำกับควบคุมดูแล นะครับบ้าง อย่างเช่นนะครับหนึ่ง ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหน่วยงานที่กำกับดูแลก็คือกระทรวงการคลังนะครับ สอง ธนาคารพาณิชย์ หน่วยงานที่กำกับดูแลก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร คือกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่เข้ามากำกับดูแลนะครับ ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย หน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับก็คือกระทรวงการคลังนะครับและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ลำดับที่สิบเก้านะครับสหกรณ์การเกษตรลำดับที่ยี่สิบสหกรณ์ออมทรัพย์หน่วยงานที่กำกับติดตามดูแลก็คือกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลำดับที่ยี่สิบสองนะครับกองทุนประกันสังคมหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกระทรวงแรงงานนะครับ ลำดับที่ยี่สิบสามนะครับโรงรับจำนำหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลก็คือกระทรวงมหาดไทย นะครับถ้านักเรียนสังเกตดูนะครับส่วนใหญ่แล้วหน่วยงานที่เข้ามากำกับติดตามดูแลก็จะเป็นกระทรวงการคลังหรือธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกระทรวงที่รับผิดชอบ นะครับธนาคารโดยเฉพาะ ต่างๆนะครับ เรื่องเรื่องที่สามนะครับก็คือธนาคารกลางนะครับ เรามาดูนะครับความหมายและความสำคัญของธนาคารกลางคืออะไรนะครับ ธนาคารกลางก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย ภาษาอังกฤษนะครับ Bank of Thailand หรือธปท.นะครับ เป็นสถาบันการเงินที่จัดตั้งขึ้น ตามพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ทำหน้าที่ในฐานะเป็นธนาคารกลางของประเทศ ทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือเป็นนายธนาคารของรัฐบาล สองก็คือควบคุมปริมาณเงินของประเทศให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม สามนะครับออกธนบัตรใหม่ สี่ก็คือดูแลการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ ห้าก็คือเป็นนายทุนธนาคารของสถาบันการเงิน หก ดูแลควบคุมและตรวจสอบสถาบันการเงินต่างๆ ที่อยู่ในการกำกับของตนเอง เจ็ด บริหารจัดการหนี้สาธารณะ แปด ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะต่างๆกับสถาบันการเงินและธนาคารต่างๆ เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคและสถาบันการเงิน ในระบบเศรษฐกิจนะครับผู้ผลิตผู้บริโภคและสถาบันการเงิน ล้วนมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ทางด้านการหารายได้การมีรายจ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภค การเก็บเงินบางส่วนไว้เพื่อการออมหรือการนำไปลงทุนเพื่อให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน นะครับหลังจากดูคลิปวิดีโอการสอนของครูนะครับจบลงไปแล้วนะครับ นักเรียนเข้าใจไหม นะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับก็ให้ดูคลิปนี้เพิ่มเติม อาจจะเป็นคลิปของครูก็ได้นะครับหรือคลิปจาก YouTube ต่างๆนะครับหรือ Google หรือหนังสือเรียนนะครับที่คุณครูแจกให้ นะครับสำหรับเรื่องสถาบันการเงินนะครับนักเรียนหลังจากดูคลิปนี้จบนะครับ นักเรียนต้องตอบได้ว่าหนึ่ง นะครับบอกความหมายของสถาบันการเงินได้นักเรียนจึงจะผ่านนะครับสองสามารถบอกประเภทของสถาบันการเงินได้มีกี่ประเภทอะไรบ้าง สาม นักเรียนต้องบอกบทบาทหน้าที่ของสถาบันการเงินต่างๆว่ามีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง นะครับอันที่สามนะครับอันที่สี่ นักเรียนต้องบอกครูได้ว่าธนาคารกลาง ธนาคารกลาง คืออะไร มีบทบาทหน้าที่อย่างไร นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับพวกเราก็อย่าลืม นะครับทบทวน กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้คุณครูนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ